ทะเลตรังมีหมู่เกาะรายล้อมมากมาย และหนึ่งในนั้นมีเกาะที่ได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดตรัง
เมื่อก่อนที่นี่ตระกูลจีเหล่าเยอะ น่าจะมาจากอินโดหรือว่ามาเล
ซึ่งเต็มไปด้วยหญ้าทะเลที่เป็นอาหารของพะยูนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ภาวะเสี่ยงในการสูญพันธุ์
ต้องผ่านความท้าทายปีนป่ายขึ้นนิดนึงนะครับ
มังมาอยู่ที่นี่6 ปีแล้วเนี่ยสองครั้งเองเพิ่งได้เห็นอันนี้คือครั้งที่3
ที่นี่คือเกาะลิบง เกาะที่ได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียน
หอยสังยักษ์ที่นี่จะเยอะมากมันติดอวนปูมา
ชาวบ้านที่นี่ยังคงมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย ทำอาชีพประมง ทำสวนยางพารา ทำผลิตภัณฑ์ชุมชน และโฮมสเตย์
จังกาบถ้าพูดถึงเหมือนที่ใหม่ที่คนน้อยมากที่ได้ไปนะครับ
สดอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะต้องดำน้ำกินในทะเล
เพื่อตามหาน้องพะยูนที่ได้ชื่อว่านางเงือกแห่งท้องทะเลตรัง ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปนอนที่นี่1 คืนครับ สวัสดีครับผมเต้ย Go Went Gone ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ท่าเรือหาดยาวจังหวัดตรังครับซึ่งท่าเรือตรงนี้ครับก็สามารถที่จะไปได้หลายเกาะในจังหวัดตรังเลยนะซึ่งทริปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปยังเกาะลิบงใช้เวลาประมาณ15 นาทีครับซึ่งผมใช้บริการทัวร์ของเพจเที่ยวตรังกับบังกระดาษนะอยากไปจุดไหนอยากได้อะไรอยากแวะที่ไหนบังเขาจัดให้ได้หมดเลยครับ
กิจกรรมแรกทำอะไรนะครับ
ตกปลาหมึกครับ
อ๋อตกปลาหมึกอะครับใช้วิธีตกแบบไหนครับเนี่ย
ใช้เหยื่อปลอม
เหยื่อปลอม ครับดึงกระทุ้งขึ้นนะครับตอนแรกนะครับผมนึกว่าการตกหมึกนี้จะตกได้แค่กลางคืนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
กลางวันก็ได้
ได้ครับ กลางวันก็ได้ครับ
หมึกที่เราจะได้นี่เป็นหมึกอะไรนะพี่
ส่วนมากจะเป็นหมึกหอมครับ
หมึกหอม
ใช่ครับ
หมึกหอมจะอยู่ลึกแค่ไหนครับ
อยู่กลางน้ำ
อ๋ออยู่กลางน้ำ
ใช่ครับ
แล้วหมึกอะไรที่อยู่ลึกๆครับ
ดองกับหมึกสาย
โอ้โหนี่นะครับเฮ้ยหมึกอะไรนะครับ
หมึกหอม
หมึกหอมนะครับครั้งแรกที่แบบโอ้ย น้องฉีดแล้วน้องฉีดแล้ว
ตัวนี้ทำซาซิมินะครับกินอร่อยมากเลยครับสดอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ต้องดำน้ำกินในทะเล
<laughs>
ตัวอย่างหมดเลยนี่ลักษณะของเขาเลยนี่หมดเลย
นี่อันนี้คือ
ขึ้นมาถึงก็เนี่ยเรียบร้อย
ไม่ใช่
ลืมล้าง
อ๋อลืมล้างนะครับนี่คือ น้ำหมึกหมดเลยนะครับเนี่ย
น้ำหมดเลยใช่นี่เนี่ยนางอยู่
คือมันกล้องป้องกันตัวนะ
และผมก็เดินทางต่อไปยังที่พักครับ โดยนั่งรถซาเล้งซึ่งเป็นรถโดยสารของชุมชน ไว้ถ่ายคนจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ผมว่าสะดวกในการขับขี่ดีครับ และชุมชนชาวบ้านนะครับ ก็จะได้มีรายได้ด้วยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับจ๊ะไหนครับจ๊ะไหนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือจ๊ะไหนครับ เจ้าของร้านอาหารจ๊ะไหนซีฟู้ดชื่อดังบนเกาะลิบงครับ และที่ตรงนี้นะครับยังเป็นศูนย์รวมในการแจกจ่ายงานในหมู่บ้านนะ เช่นรถรับส่ง และมีห้องพัก 20 กว่าหลังในเครือข่ายครับ
จ๊ะนี่คืออะไรครับ
จ๊ะคือพี่สาว
ก็คือพี่สาวถ้าเป็นศัพท์จังหวัดบ้านผมเรียกว่ากะ
กะ
อันเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อที่เรียกจ๊ะจอจานนะ
กะ จ้า
ผมอยากถามเกี่ยวกับประวัติของเกาะลิบงหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
คนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่าที่ตั้งชื่อเกาะตะลิบง เกาะลิบงนั้นคือเมื่อก่อนต้นลิบงเยอะ
อ๋อ
ต้นลิบงคือต้นหลาโอนคล้ายๆคล้ายๆต้นหมากอะเมื่อก่อนที่นี่ตระกูลจิเหล่าเยอะ
จิเหลา
จิเหล่าใช่เพราะทุกบ้านอะไม่ว่ารุ่นถ้ารุ่นโต๊ะมารุ่นแนะมาคือจะเป็นตระกูลจิเหล่าหมดเลย
อืม
มาจากอินโดก็ว่ามาเล
ครับ
เป็นตระกูลเป็นผู้ชายที่มาค้าขายแล้วก็พัก แล้วก็อยู่ที่นี่ไปเลย
ครับ
ภาษาพูดจ๊ะ
อืม
จ๊ะนั่นเนาะ
ครับ
ถ้ามาเลนี่น่าจะกะ
ใช่กะ
หรือว่าถ้ามาเลนี่น่าจะกะ ถ้าโซนสตูลยะลานาราตรงนุกะ
อืม
แต่ถ้าอินโด สังเกตว่าจะมีกระบี่
อืม
กับตรังที่จ๊ะ
อ๋อ
ลิบงก็จะเป็นที่พักเวลาเขาจะค้าขายไปเมืองไปที่กันตังไปเมืองไปที่ตรังเขาจะพักค้างแรมที่เกาะลิบง เวลาเดินลมเดินขึ้นเขาก็มาพักค้างแรม
อืม อืม
ทีนี้บางที่บางช่วงอ่ะพายุเข้าหนักพายุเข้าหนักบางที่เรือสำเภาอ่ะจะแตก
อืม
ป้าก็เล่าเรือสำเภาแตกอยู่ข้างๆเกาะรอบเกาะจะเป็นถ้วยชามรามไหเยอะ
อ๋อมี
เยอะมีเยอะเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะ ที่ภูเขาอ่ะ มีแต่ไม่ค่อยเห็นทรายเลยเห็นแต่ถ้วย
อ๋อ
เห็นแต่เศษถ้วยเต็มหาดเลย
อ๋อเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็น เนี่ยที่แตกที่อยู่ที
อืม่ นี่จะเอามาจากตรงไหนนะครับ
ที่หน้าภูเขาอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าสมัยไหนอ่ะ เนี่ยโอ่งอันนี้ก็ใกล้ๆใกล้ๆกัน
โอ่งเหมือนกัน อันนี้คือหอยแล้วครับ
หอยสังยักษ์ที่นี่จะเยอะมากมันติดอวนปูมาชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอามาขายเป็นรายได้
ซึ่งจ้าไหนนะครับยังรั้งตำแหน่งเป็นนายหัวรับซื้อของสดจากชาวประมงในเกาะลิบงอีกด้วย
อันนี้จะเป็นเมื่อคืนก็เพิ่งได้มาใหม่
ครับ
หอยชักตีน
หอยชักตีนนะ
เมื่อคืนได้มา20 กว่าโลอันนี้หอยสัง ที่เราทำซาซิมิ
ใหญ่นะครับโอ้ เทียบกับฝ่ามือให้ดูหน่อยครับโอ้โห
เนี่ยเราทุบเอาเนื้อมัน ถ้าเราอยากกินดิบเราทุบเอาเนื้อมันส่วนหัวที่แข็งอ่ะมันจะใช้ไม่ได้เราจะใช้ส่วนที่เนื้อนิ่ม
ครับ
ทำซาซิมิส่วนที่แข็งเราต้องพาไปตุ๋นทำเจ อันนี้ก็บางทีก็จะมีกุ้งมังกรมั่ง
กุ้งมังกรด้วย
แต่หอยวันนี้ก็ หอยนี้ หมด
โอ้
จะเป็นหอยแครงยักษ์ที่นี่หอยแครงจักรพรรดิ
จักรพรรดิ โอ้ดู นี่ถ้าเพื่อนๆอยากทานหอยแครงจักรพรรดินะต้องมาที่ร้านอะไรนะครับ
จ้าไหนซีฟู้ดเกาะลิบง
มีหอยสังนะครับครั้งแรกที่กินแบบซาซิมิครับ ผมน้ำทะเลนิดนึงตอนปลาย กรึบเหมือนหน่อไม้ด้วย หน่อไม้มะพร้าวไม่คาว อร่อยไม่คาวเพราะว่ามันคือ หอย ถ้าคาวก็คือวัว นะ
และถ้าเพื่อนๆอยากสัมผัสที่พักที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ สบายๆไม่มีแอร์ต้องมาพักโฮมสเตย์หลังแรกบนเกาะลิบงซึ่งก็คือที่ร้านอาหารจ้าไหนซีฟู้ดนี่แหละครับลักษณะเป็นห้องโล่งๆห้องอาบน้ำแยกสามารถเข้าพักได้ 10-20 คนจุดไฮไลท์ก็คือวิวหลังห้องครับที่พักหลักร้อยแต่วิวเนี่ยหลักล้านเลยครับ
ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูสะพานหินครับว่าเป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ตกสวยมากๆนะครับอีกแห่งหนึ่งในเกาะนะ
ตรงสะพานหินนี้นะครับมีลักษณะเป็นหินภูเขาขนาดใหญ่ยื่นลงไปในทะเลถูกน้ำกัดเซาะจนทะลุเป็นช่องว่างและด้านบนนะครับสามารถเดินข้ามไปมาได้นะไฮไลท์ตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินผ่านช่องกลางสะพานได้พอดิบพอดีซึ่งมีให้ชมเพียงปีละ2 เดือนเท่านั้นคือระหว่างเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมครับ และอีกจุดที่ดูพระอาทิตย์ที่สงบและสวยไม่แพ้กันเลยนั่นคือเกาะกวางหรือเหลาสาครับ โดยสินค้าที่เป็นของกลุ่มแม่บ้านเกาะลิบงนะครับก็คือกระเป๋า handmade จากกระสอบที่ใช้เวลาปักถึง3วันขอบอกเลยครับว่างานสวยไม่ซ้ำใครเลยครับ
กระสอบนี้เป็นกระสอบข้าวสารจากแม่ค้าที่เขาซื้อกระสอบที่เขาซื้อข้าวสารมาขายเป็นกิโลอะค่ะ ทีนี้ก็แปรรูปให้มาเป็นกระเป๋าแทนถุงพลาสติก อันนี้ก็ทำมาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ราคาแต่ละอย่างนั้นเป็นเป้ก็ประมาณ180แล้วก็อย่างนั้นก็200แล้วก็ใบเล็กก็ใบเล็กไม่มีอีก150แบบนี้120ค่ะ
เรื่อยๆมองฟ้ามองหญ้ามองที่ยาง เรายินดีต้อนรับน้องเต้ยที่มาเที่ยวเกาะลิบง
ครับ
บ้านเรานะครับ แล้ววันนี้เราจะพาน้องเต้ยไปรู้จักกับทะเลเกาะลิบง ว่ามันจะมีความแตกต่างกับทะเลที่อื่นอย่างไร
อืม
ว่าน้ำที่นี่จะเค็มกว่าหรือเค็มน้อยกว่า เดี๋ยวจะพาน้องเต้ยไปดูและไปดูว่าวันนี้แผนเรานะฮะเราจะเดินทางจากเกาะลิบงเนี่ยออกไปเกาะเหลาเหลียง มันมีสองเหลาเหลียงนะ <coughs> เราเหลียงพี่เราเหลียงน้อง
อ๋อเรา
แล้วก็จะไปจังกาบ
อ่า
จังกาบถ้าพูดถึงเหมือนที่ใหม่ที่คนน้อยมากที่ได้ไปนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าไม่มีเวลามากพอหรือถ้าไม่ VIP จริงๆ เราจะไม่พาไป
อ่า
แต่ถ้าใครจะมาเราจัดได้ครับ
ครับ
ปะการังสวยมาก
นี่ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะไปถึงเกาะเราเหลียงเนี่ย
ถ้ามองเห็นวันนี้ฟ้าเริ่มมีหมอกหน่อยนะ
โอ้ยตรงนู้นเลยเหรอครับพี่
ตรงนั้นเอง ตรงนั้นเอง
โอ้
ไม่ใช่ตรงโน้นเลย ตรงนั้นเอง
ตรงนั้นเอง
จริงๆ คือมันดูเหมือนไกลนะ12 กิโล
ฮะ
แต่เราใช้เวลานั่งเรือประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่ถึงเพราะเราจะไปแวะตกหมึกก่อน
ไม่ถึง <laughs>
ถ้าปกติทริปเรานะฮะ
ครับ
แวะตกหมึกก่อน ตกหมึกเสร็จแล้วก็จากจุดตกหมึกไปเข้าเกาะเหลียงประมาณ5 นาทีแต่จังกาบมันต้องแยกออกไปอีกฝั่งหนึ่งตรงโน้น
อ่า ครับ
ก็ใช้เวลาอีกประมาณ20 นาทีจากเหลาเหลียงนะฮะ
อืม
จังกาบเป็นเกาะที่ไม่มีชายหาดแต่มีปะการัง
อ่า
อยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดู ถ้ามองอ่ะที่เนี่ยมันจะมีหลายชื่อ ก็คือชื่อจริงมันก็คือเกาะจังกาบนี่แหละแต่ถ้าเป็นชาวบ้านอ่ะเขาจะเรียกว่าเกาะเรือรบ
อ่า เรือรบ
ใช่ครับ เนี่ยมันจะรูปร่างเหมือนมีกระทงเขาเรียกกระโดงเรือมีอะไรเรียบร้อยเลย
อ่า
บางทีก็เหมือนหัวหมูเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่า ว่าข้างล่างมันจะมีอะไรยังไง
เกาะจังกาบเป็นแหล่งดำน้ำแห่งใหม่ของจังหวัดตรัง โดยไฮไลท์ก็คือมีปะการังอ่อนปะการังเจ็ดสีเต็มไปหมดเลยครับ จากนั้นครับบังดัดก็พาผมไปยังเกาะฝาแฝดซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลย โดยชาวบ้านนะครับเรียกเกาะนี้ว่าเกาะเหลาเหลียงพี่กับเกาะเหลาเหลียงน้อง ลักษณะนะครับจะเป็นภูเขาหินปูนสูงเสียดฟ้า สามารถบังคลื่นลมในช่วงมรสุมได้ดีครับ
ตรงนี้จะเป็นถ้ำนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูก็คือ พอเดิน ลอดเข้าไปไหมสามารถออกได้ฝั่งด้านขวา
และตรงด้านหลังของเกาะเหลาเหลียงพี่นี่ครับสายดำน้ำแบบฟรีไดฟ์ห้ามพลาดเลยครับ ส่วนสายดำน้ำตื้นแบบ snorkel ต้องมาที่เกาะเหลาเหลียงน้องเลย คือบริเวณริมหาดเนี่ยครับมีปลาการ์ตูนอยู่หลายจุดเลยครับ ที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่ต้องบอกว่าถูกใจสาย adventure อย่างแน่นอนครับ
ที่เราจะไปนี่เราไปไหนนะครับบัง
ไปเขาบาตูครับ
เขาบาตู
ครับก็คือมี เป็นจุดชมพะยูน
เขาชมพะยูนเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่า จะเห็นน้องพะยูนไหมนะครับ ขึ้นเนินครับ นี่ครับค่าบริการนะครับผู้ใหญ่30ผู้ใหญ่ 30กำนันเท่าไหร่ครับ
กำนัน20
กำนัน20นะ นี่คือทางขึ้นนะครับ เริ่มแรกคือง่ายเลยครับเป็นบันได ช่วงที่ผมมาครับเป็นช่วง ถือศีลอดหรือว่ารอมฎอนนะครับ
ใช่รอมฎอนก็คือการถือศีลอดในเรื่องของ ลดอาหารงดอาหารตั้งแต่ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น ไปถึงจนดวงอาทิตย์ตกดื่มอะไรไม่ได้เลยก็คือน้ำก็ดื่มไม่ได้ยกเว้น น้ำลายที่สะอาดไม่มีเศษอาหาร ที่เราสามารถกลืนได้
ก็เนี่ย บังทุ่มเททุ่มชีวิตเพื่อพวกเราเลยนะโอ้ต้องขอบคุณบังมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อไปนี่เป็น
นั่นแหละมันจะห้ามทุกอย่างไงการถือศีลอดก็เหมือนกับการเราบวชพระคนที่ถ้าเป็นคนพุทธเขาบวชพระนี่แหละ ก็คือบวชทุกอย่าง
ครับ
ทั้งสายตาทั้งหูทั้งปากทั้งจิตใจทั้งบวชหมด ต้องอยู่ในศีลหมด
ครับ เป็นค้างคาวหลับอยู่ครับ นี่ยังไม่เคยมีใครจับนะครับ ต้องผ่านความท้าทายปีนป่ายขึ้นนิดนึงนะครับแต่บอกเลยครับว่าอากาศนี่ดีไม่ร้อนอบอ้าวนะ โขดหินเต็มเลยครับ จริงๆถ้าให้ปลอดภัยใส่ถุงมือมาก็ดีนะครับ
ใช่ครับ แต่ที่ดีๆก็คือรองเท้า
ครับรองเท้าสำคัญนะครับ เพราะเราอาจจะไปเตะนะ
ใช่
ดูเหงื่อผม ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันตรงนี้ คือทดสอบพลังกายพลังใจนิดนึงเหมือนกันครับ ในที่สุดครับ มาถึงไม่ใช่สุดยอด
ชั้นที่สองชั้นที่สอง
ชั้น 2แต่วิวดีมากครับ
เมื่อขึ้นมายังบนเขาบาตูปูเตะเราสามารถมองเห็นเกาะลิบงและทะเลกว้างไกลสุดสายตาเลยครับแต่ด้วยเวลาที่จำกัดทำให้พวกผมครับยังไม่ได้ขึ้นไปยังบนยอดสุดนะเพราะต้องเดินบนโขดหินและใช้เวลาพอสมควรเลยครับ และจุดนี้นะครับก็ยังเป็นหนึ่งในจุดดูพะยูนสัตว์ทะเลหายากที่ถือว่าเป็น unseen ของจังหวัดตรังด้วยครับซึ่งในเกาะลิบงนี้ครับมีจุดให้ชมพะยูนอยู่ 3 จุดนะที่แรกครับจะเป็นหอคอยดูพะยูนที่ที่ 2 คือการนั่งเรือไปชมและที่ที่ 3 ก็คือบนยอดเขาบาตูปูเตครับซึ่งผมใช้เวลาอยู่บนนี้ครับเกือบชั่วโมงนะแล้วทันใดนั้นครับความโชคดีก็เกิดขึ้นกับพวกเราครับ
เรา
เราได้เห็นแล้วนะครับ
เห็นพายุเลยนะครับ
วันนี้เป็นสิ่ง
นั่นน่ะ
วันที่ดีที่ว่าคือน้ำอ่ะเริ่มขึ้น บอกแล้วว่าพะยูนจะมาตอนเนี้ยน้ำเริ่มขึ้น มันก็จะมีเนี่ยแหละหญ้าเขาอยู่โซนเนี้ย
อ้าวน้องก็กินหญ้านะ
เนี่ย กินหญ้าโซนนี้แล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของแขกที่เข้ามา มาอยากดูพะยูนด้วยก็ได้เห็นจริงๆน้อยนะครับเวลามาเนี่ยจะได้เห็น
ดู
มาอยู่ที่นี่6 ปีแล้วเนี่ย
อ่า
2 ครั้งเองเพิ่งได้เห็นอันนี้คือครั้งที่3ที่ได้เห็นจากข้างบน
จริงเหรอครับ โอ้ย
เพราะว่าจากข้างบนนี้ไม่ค่อยได้เห็นถ้าเห็นที่เห็นแถวสะพานที่เขาว่ายไปให้ดู
อื ม
คือเขาเจตนาเหมือนกับเขาอยาก ให้คนเห็นเนี่ย
อ่า
เขาก็ว่ายไปถึงพลิกตัวข้างเรือแล้วก็ว่ายออกไปโอ
โอ้ได้เห็นพะยูนนะครับ
้
ครั้งแรกเลยที่เห็นแบบไม่ใช่มุมโดรนนะ
ถือว่าใหญ่นะดูจากตรงนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่นะ
พะยูนพะยูนเร็วมาเร็วพะยูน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 เร็วพะยูน
ทุกคนแล้วก็เล่กัน ไม่วะนั่นน่ะ อยู่กลางเรือ
เห็นไหมนี่ว่ายอยู่
นั่นวายอยู่
ต้นไม้ข้างต้นไม้นี่
เพื่อนอยู่บอกอยู่กี่นั่น
นี่คือพะยูนฝูงสุดท้ายของประเทศครับ พะยูนมีบทบาทสำคัญในการทำหน้าที่แพร่กระจายเมล็ดหญ้าทะเลช่วยหมุนเวียนแร่ธาตุสารอาหารในแนวหญ้าทะเลถ้าหญ้าทะเลครับขาดสัตว์อย่างพะยูนความสมบูรณ์ก็จะค่อยๆลดลงและย่อมส่งผลถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายรวมถึงชุมชนชายฝั่งที่ต้องอาศัยหญ้าทะเลเป็นแหล่งอาหารอีกด้วย การไม่สร้างมลพิษให้เกิดขึ้นและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็เป็นการช่วยกันอนุรักษ์ที่สำคัญอีกทางหนึ่งเช่นกันครับ ภารกิจการดูพะยูนของผมก็ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีครับจากความสมบูรณ์ของท้องทะเลตรังไม่แปลกใจเลยครับว่าที่แห่งนี้จะได้รับการขนานนามว่าเมืองหลวงของพะยูนครับ พอกลับมาถึงที่โฮมสเตย์นะผมก็มาเจอเซตเมนูอาหารแบบนี้จากจ้านไหนบอกเลยครับว่าหิวใจสภาพหลังจากพิชิตเขากันมาอย่างสุดๆครับ ขากลับนะครับบางเอกก็พาผมไปแวะจุดจุดหนึ่งครับซึ่งเป็นที่ที่นับถือของชาวเกาะลิบงเลยครับ
นี่คือ บุกป่าเพื่อไปดูอะไรนะครับ ดู บังกลา นี่ครับก็คือ เป็นทางที่แบบ รกนะครับ นี่ตอนนี้บังพามายังสุสานดาโต๊ะนะครับ ดาโต๊ะนี่เขาเป็นใครนะครับ
คือเขาเป็นคนแรกที่เข้ามาอยู่ตั้งรกรากปักฐานที่เกาะลิบงนี้ครับ
อ๋อเกาะลิบงนะ
ที่ได้รู้มา ครับ
คาดว่าเกิน100 ปีไหมครับ
เกินครับเกิน
เกินนะอ๋อ
เป็นไงบ้างครับกับทริปเกาะลิบง บอกเลยครับว่าที่นี่กิจกรรมเยอะจริงๆ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ ผู้คนก็น่ารัก อัธยาศัยดี มีความเป็นธรรมชาติทั้งสถานที่และผู้คนเลย ถือว่าทริปนี้ผมประทับใจครับ อาหารก็อร่อยเกินเบอร์ไปมากเลย ที่สำคัญที่นี่เดินทางไม่ไกล สามารถไปเช้าเย็นกลับจากท่าเรือได้สบายเลย ถ้ามีโอกาสนะ อยากให้เพื่อนๆ แวะไปสัมผัสเปิดประสบการณ์ใหม่กับเกาะลิบง อุทยานมรดกแห่งอาเซียน อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยกันนะครับ ทริปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนคอยติดตามไปเลยครับ